ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือน
สวยมากๆเลย
ทำเหมือนกันทุกวันเลย
ก็มีหลายทรง
ในบัตรเชิญก็บอกไม่ใช่หรือว่าให้แขกแต่งตัวสีอ่อนมา แต่นี่อะไร สีแดงโร่มาเชียว
เจ้า etiquette อะไรกับคนพวกนี้เล่า
แต่คุณสุวลีเชิญเข้ามาในฐานะศิลปินในงาน ไม่ใช่แขกในงานไม่ใช่หรอครับ
คุณวนิดาพูดจาขันจริง
นี่คือคำชมแน่หรือคะ
นั่นเป็นคำชมจริงแท้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
Excuse me.
Yes.
Good evening, sir.
Yes, good evening. Nice to meet you.
I would like to introduce you to someone. Please follow me, sir.
Okay.
Your Excellency, may I present Miss Vanida. Vanida, this is Sir Thomas Grant.
Good evening. It is a great honor to meet you, Your Excellency.
Yes, good evening. The honor is mine. Nice to meet you, Miss Vanida.
คุณวิดา ฉันชอบเรื่องศกุนตลาของเธอ ตรงที่เอาเรื่องโบราณมาทำให้ทันสมัย แต่ก็ยังคงบทกลอนของพระองค์ท่านอยู่ ดีมากเลยครับ
นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการค่ะ
คุณวนิดาทราบไหมครับ ว่าผมไปดูละครเรื่องศกุนตลามา3 รอบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็น้อยกว่าผม เพราะผมดูมาแล้ว5 รอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ้านเมืองเรานะมันยังสงบสุข ก็เลยยังดูหนังดูละครลื่นเรื่องกันได้ แต่ยุโรปสิ เป็นแดนมิคสัญญีไปแล้ว มันน่าหวั่นใจจริงๆ
สงครามอยู่ไกลทั้งอีกซีกโลก ไกลตัวเหลือเกิน อย่ากังวลไปเลยค่ะ
แต่ดิฉันขอไม่เห็นด้วยนะคะ
ยังไงหรือคะ
ก็สงครามในครั้งนี้ขยายวงกว้างออกไปทุกพื้นที่ค่ะ ญี่ปุ่นก็รุกรานจีนอย่างหนัก แม้แต่รัสเซียเองก็พิพาทกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะเป็นตัวแปรสำคัญทีเดียวค่ะ
นี่เธอคิดว่า สงครามมันจะมาถึงเอเชียจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ แม้แต่สยามเองก็อาจต้องเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ทุกคนคงจะอดดูละครกันเป็นแน่
ใครว่าคะ ยามสงครามเนี่ยแหละค่ะ กลับยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก
ใครจะมีกระจิตกระใจไปดูกัน
ดูสิครับสุ งานศิลปะเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องบันเทิงเริงใจอย่างเดียว มันยังสามารถให้กำลังใจปลุกใจ หรือแม้แต่ถ่ายทอดอุดมการณ์บางอย่างได้ด้วย
คุณสันนี่พูดเหมือนใจของดิฉันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีหลายท่านขอให้ดิฉันร้องเพลงนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกท่าน และ ท้าวทุสยันของดิฉัน
สองเราเคยผูกพัน รักมันต่อกัน มิเคยเสื่อมคลายดังทะเล เคยมีหาดทรายโอบ ไว้ด้วยใจ เสน่หา แล้วเธอกลับห่างหายไร้ซึ่งเยื่อใย ช้ำในอุราลืมสัญญา ที่ลั่นวาจา โอ้ย เธอจึงเปลี่ยนผันเจ็บหนักหนา หัวใจแทบขาดสิ้นเมื่อขาดเธอไป ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือนเราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร ใจร้ายเหลือเกิน ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่และยังเฝ้าย้ำเตือนเราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร ตอบฉัน ได้ไหม